สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ မႂ်ႇသုင်ค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับน้องหอมนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะคะ และอยากรู้ไหมนะคะ ว่าน้องหอมหายไปไหนมานะคะ ก็ที่จริงคือไม่ได้หายไปไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เป็นช่วงโควิดนะคะ ก็ไปไหนไม่ได้อยู่แล้วนะคะ และคือสาเหตุทำไมน้องหอมถึงไม่เห็นลงคลิปเลยนะคะ ก็เป็นเพราะว่าไฟดับนะคะ แล้วก็น้องหอมไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ ฝนก็ตกทุกวันนะคะ ไฟดับนะคะ ก็เลยไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลยนะคะ มาแค่แป๊บเดียวแล้วก็ดับ มาแป๊บเดียวก็ดับนะคะ ก็คือมันไม่ได้มา 24 ชั่วโมงเหมือนทุกวันเนาะ แล้วก็เป็นช่วงนี้ฝนตกนะคะ ไฟก็ดับตลอดเลยนะคะ น้องหอมก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็คือมันลงคลิปไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าคือฝนก็ตกเนาะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ลงคลิปไม่ได้ก็เลยไม่ได้ลงหลายวันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับน้องหอมนะคะ เป็นวันที่ 24 นะคะ เป็นงานวันพ่อวันแม่นะคะ ของทางศาสนาคริสต์นะคะ เพราะว่าปีหนึ่งจะจัด ปีหนึ่งจะมีแค่ครั้งเดียวนะคะ ในศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็คือจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือทุกๆปีนะคะ เราจะเข้าโบสถ์กันในวันอาทิตย์นะคะ วันพรุ่งนี้เนาะ แต่ว่าปีนี้มันเป็นช่วงโควิดนะคะ ก็คือได้ปิดหมู่บ้านไปนะคะ แล้วก็หลวงพ่อก็เข้ามาในหมู่บ้านไม่ได้นะคะ แล้วก็เราก็เลยไม่ได้เข้าโบสถ์ ไม่ได้เข้าโบสถ์ทำพิธีอะไรกันนะคะ แล้วก็ปีนี้ก็ได้อยู่บ้านใครบ้านมันนะคะ นี่ คือว่าตอนนี้นะคะ เห็นไหมนะคะ น้องหอมกำลังจะกินข้าวซอยนะคะ ข้าวซอยน้ำคั่วนะคะ อันนี้คือข้าวซอยน้ำคั่วนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นงานหรือเป็นปอยอะไรอย่างนี้สักอย่างนะคะ คนในหมู่บ้านนี้เราก็จะจัดทำกินข้าวซอยกันทุกบ้านทุกหลังเลยนะคะ และวันนี้แม่น้องหอมก็ไม่ได้ขายข้าวซอยนะคะ คือที่จริงขายทุกวันนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันงานเนาะ เป็นวันปอย เป็นวันงานพ่องานแม่นะคะ ก็เลยไม่ได้ขายนะคะ เพราะว่าทุกบ้านทุกหลังกินข้าวซอยกันหมดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้น้องหอมก็จะมากินข้าวซอยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นข้าวเช้านะคะ เพิ่งจะกินนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้าวซอย อันนี้ก็คือเหมือนอย่างเช่นวันงานวันปอย วันงานปอย วันพ่อวันแม่อย่างนี้นะคะ เราก็จะจัดกันปีละครั้งเดียวเองนะคะ แล้วก็คือจะกินข้าวซอยทุกบ้านทุกหลังเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็คือน้องๆ หรือว่าเด็กๆทุกคนนะคะ ก็จะไปกราบขอขมา หรือว่าไป อะไรเขาเรียกอะไรไปกราบพ่อกราบแม่นั่นแหละนะคะเพราะเป็นวันพ่อวันแม่นะคะทางศาสนาคริสต์นะคะก็เลยต้อง เขาเรียกไงอะที่มีขนมมีเทียนมีอะไรสักอย่างเนี่ยก็เอาไปกราบพ่อกับแม่ญาติพี่น้องทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะก็ปีละ1ครั้งเองนะคะที่จริงคือว่าทุกๆปีนะคะถ้าไม่เป็นโควิดนะคะคืองานวันปอยวันพ่อวันแม่นี้นะคะก็จะมีเขาจะฟ้อนรำกันในโบสถ์อีกนะคะแล้วก็มีการ ฟ้อนรำแล้วก็ ร้องเพลงก็มีนะคะแล้วก็จะให้ของขวัญพ่อกับแม่ผู้ใหญ่บ้านอะไรแบบนี้นะคะก็จะให้แบบนี้ทุกปีนะคะแต่ปรากฏว่าปีนี้นะคะมันเป็นช่วงโควิดเนาะก็คือว่าหลวงพ่อก็เข้ามาไม่ได้แล้วก็ คนจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเยอะๆมันก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าเราเป็นคนในหมู่บ้านเดียวเองกันเองนะคะมันก็สามารถทำอะไรก็ได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าวันนี้นะคะก็อย่างแรกเลยก็คือว่าต้องกราบพ่อกราบแม่นะคะ กราบพ่อกราบแม่ในบ้านตัวเองก่อนแล้วค่อยไปออกไปกับญาติพี่น้องข้างนอกนะคะแล้วก็ จะมีประเพณีแบบนี้ทุกปีเลยนะคะแล้วก็คือช่วงเย็นๆก็ฉลองกันนะคะใครอยากกินอยากเปิดเพลงดังอยากทำอะไรก็ทำได้หมดเลยนะคะก็จะมีแบบนี้ปีละ1ครั้งเองนะคะก็ใครอยาก ก็เต็มที่เลยนะคะแล้วก็ไม่มีใครว่าด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงโควิดก็ตามนะคะเพราะว่าเราเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเองแล้วก็กินกันเองนะคะมันไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าเราแค่ไม่ ให้คนนอกมากินด้วยกับเราอะไรอย่างนี้นะคะก็คนในบ้านเดียวกันคนหมู่บ้านเดียวกันกินกันฉลองกันได้นะคะ ก็ปีละ1ครั้งเองนะคะที่จะได้จัดงานอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าจะไม่มีการเข้าโบสถ์นะคะจะไม่มีการเข้าโบสถ์เพราะว่าหลวงพ่อมาไม่ได้นะคะและ จะไม่มีการฟ้อนรำนะคะทุกๆปีคือจะมีการฟ้อนรำด้วยแต่ปีนี้ไม่มีนะคะ <laughs> ปีที่แล้วก็ไม่มีนะคะปีที่แล้วก็เป็นช่วงโควิดเหมือนกันนะคะ ฝนก็ตกอีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะเพราะว่า ฝนตกมา 5-6 วันติดๆเลยนะคะยังไม่หยุดเลยนะคะแล้วก็น้ำ แถมน้ำก็ยังท่วมอีกนะคะ ฝนยังตกอีกนะคะตอนนี้คือยังไม่เห็นแดดเลยนะคะหลายวันแล้ว <laughs> เป็นช่วงที่ฝนตกนะคะฝนก็ตกตลอดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะกินข้าวซอยก่อนนะคะกินข้าวซอยเสร็จเดี๋ยวเราก็ไปกราบพ่อกราบแม่กันนะคะ ตอนนี้นะคะก็ เราจะเอาของกินแล้วก็ทั้งเงินทั้งอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปกราบแม่นะคะเพราะว่าเป็นงานวันพ่อวันแม่นะคะ
ฮะ ไอ้ มา
ห้องยามาเมื่อห้องยามาห้องยามากันก็สัตว์ที่คันนี่นะ ปีละ1ครั้งนะคะที่เราต้องกราบพ่อกับแม่นะคะเพราะว่าคือที่จริงทุกๆปีนะคะต้องได้กราบพ่อกับแม่แล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนเลยนะคะแต่ว่านะคะก็ปีนี้นะคะมันเป็นช่วงโควิดเนาะก็ไปบ้านคนอื่นก็ กลัวคนอื่นเขากลัวเหมือนกันนะคะก็เลยวันนี้ไม่ไปนะคะ